ตอนนี้ผมยืนอยู่ บนสะพาน ข้ามแม่น้ำปราจีนนะครับ อยู่ตลาดกบิน น้ำกำลังมาเลยครับ เห็นว่าบางพื้นที่น้ำก็ได้เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปดูฝั่งนู้น อู้ น้ำมาน่ากลัวมาก ด้านหน้าจะเป็น สะพานเหล็กเป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ มองเห็นไปก็น้ำมากำลัง มุ่งหน้าไปทางปราจีนนะครับ อันนี้ ยืนอยู่ในตลาดกบินนะครับ เทศบาลตำบลกบิน ตรงนี้จะเป็นสะพาน ข้ามทางรถไฟนะครับสะพานรถ
สะพานพญาธรรม เรียกสะพานดำ
อันนี้เป็นแม่น้ำปราจีนนะครับ อยู่ตำบลกบินนะครับ เกตน้ำนี่ เริ่มมาปิ่มถนนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพานต้นน้ำบางปะกงนะครับเทศบาลตำบลกบิน วันนี้จะมาดูน้ำครับ สังเกตโดยตอนนี้น้ำล้น ตลิ่งแล้วนะครับ อันนี้น้ำมาจาก เทศบาลกบินนะครับ ด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าจะเป็นเรือนจำกบินนะครับ อันนี้ตรงข้ามฝั่งไปก็จะเป็นฝั่งไปทาง ปราจีนบุรีนะครับ เกตว่า ปริมาณน้ำมาเยอะมาก รายงานจาก สะพานต้นน้ำบางปะกงเทศบาลตำบลกบินนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ถนนซอย ตลาดร้อยปีนะครับ กบินบุรี ตอนนี้น้ำท่วมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สังเกตได้ว่า จะมีเมื่อก่อนเป็นถนนนะครับ ตอนนี้เป็นเรือมาแล้วครับมาจอด คือถนนเลียบ แม่น้ำปราจีนเขตเทศบาลกบิน วิ่งไม่ได้นะครับ ต้องใช้สัญจรคือเรือครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่โรงเรียนวัดปากแพรกนะครับตำบลกบินนะครับ ด้านหน้าของโรงเรียนก็จะเป็นแม่น้ำปราจีน ด้านหน้าจะมาเป็นสะพาน แล้วก็น้ำมาจากเทศบาลกบินนะครับ ปริมาณน้ำ ก็ทรงตัวอยู่นะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็น น้ำมุ่งหน้าไปทางปราจีนนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่พื้นที่ตำบลวังดานนะครับ ด้านหน้าจะเป็น แม่น้ำปราจีนมุ่งมาจาก ตำบลกบินนะครับ ปริมาณน้ำ บางพื้นที่ก็เริ่มล้นแล้วนะครับ สังเกต จากตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ น้ำล้นตรงที่ก็ทำสันเขื่อนแล้ว ด้านหน้า เป็น แม่น้ำปราจีนมุ่งหน้าไปทางปราจีนนะครับ รายงานจากพื้นที่ตำบลวังดานนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพานหาดสูงนะครับ เบื้องหน้าของผม เป็นน้ำมาจาก กระบินนะครับ จากสังเกตดูน้ำเริ่มมา เยอะมาก บาง บางที่ก็ล้นตลิ่งมาแล้วนะครับ อย่างเบื้องหน้าผมนี่ ล้นตลิ่งเข้าไปแล้ว ด้านนี้ เป็นน้ำ มุ่งหน้าไปทางปราจีนนะครับ ดูจากบริเวณเอ่อปริมาณน้ำนี่ น่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้านี้จะมองเห็น หลังคา โบสถ์วัดหาดสูงนะครับ รายงาน จากสะพานหาดสูงนะครับ ตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี